วรกรรมกำลังทำงาน ฮุนเซนร่อแร่ประสานผู้ใหญ่ในรัฐบาลไทยรักษาตัวกรุงเทพ จากกรณีข่าวลือฮุนเซนแห่งกัมพูชาป่วยหนัก ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ว่าเป็นเรื่องจริง ฮุนเซนมีหลายโรครุมเร้า ต้องฟอกไตเป็นประจำ เดิมจะเข้ามารักษาตัวในประเทศไทย โรงพยาบาลที่ฮุนเซนและครอบครัวเข้ามารับบริการคือ โรงพยาบาลกรุงเทพสาขาสุขุมวิท แหล่งข่าวระบุฮุนเซนได้ประสานงานกับผู้ใหญ่บางคนของรัฐบาลไทย
กราบสวัสดี FC ฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะ
ขอเข้ามารักษาตัว
FC ที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ฮุนเซนเนาะ ฮุนเซนป่วยหนักเนาะ แทบจะทนบ่ไหวเนาะ กับพยาธิของฮุนเซนเจ็บป่วยมาหนักเนาะ แต่ว่าก็อยากให้ทางโรงพยาบาลไทยช่วยเนาะ อย่างเร่งด่วน ก็ถือว่าวิกฤตครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ของฮุนเซนป่วยหนัก และจะขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยเนาะ และประเทศไทยจะมีความคิดเห็นแบบใดว่าให้ฮุนเซนไปบ่ หรือว่าบ่ให้ไปเนาะ เพราะว่าฮุนเซนจะขั้นฟอกไต ฟอกไตเนาะ และประสานงานแบบลับๆ และประสานงานแบบลับๆ ที่ประเทศไทยแห่งหนึ่งเนาะ ติดตามข่าวมาตลอดเนาะ แต่ว่าฮุนเซนนี่ป่วยแบบนี้นี่ ทางประเทศไทยแบบเขาพอใจเด้ เขาพอใจเนาะ แต่ว่าฮุนเซนนี่ขอร้องเนาะ ขอร้อง ขอร้องแบบถึงกับน้ำตา อยากมาให้คนไทยช่วย เพราะว่าโรงพยาบาลของประเทศกัมพูชาเอง มันคือสิบ่เก่งเนาะ คือสิบ่เก่งแหละ เสด็จพ่อของไอ้บอย เสด็จพ่อของไอ้บอย นึกว่าเก่งนักเก่งหนา นึกว่าแบบว่า โอ้โห ปากเก่ง สุดท้ายมาขอประเทศไทยช่วย ทั้งที่ประเทศไทยกับประเทศกัมพูชายังไม่ แบบว่าเขาว่าแบบยังไม่มีเยื่อใยกัน เพราะว่ายังมี หลังๆ ก็ยังมีแบบจิตใจกันอยู่ แต่ว่าอยากมาประเทศไทย คนไทย หวังว่าคนไทยทั้งประเทศเขาไม่อยากให้ฮุนเซนมาหรอก แต่ว่าฮุนเซนมาก็ดีนะ มาประเทศไทยก็ดีนะ เพราะว่าประเทศไทยเขาต้อนรับ <laughs> ประเทศไทยเขาต้อนรับแบบอย่างสุดสง่างามเนาะ แต่ใต้คอมเมนต์นะ ใต้คอมเมนต์ว่าถ้าฮุนเซนมาประเทศไทย จะทำยังไงกับฮุนเซน ของเสด็จพ่อของไอ้บอย แต่ว่าก็ ถ้าฮุนเซนมาก็ อยากให้โรงพยาบาลไทยช่วยรักษาหน่อยนะครับ ช่วยรักษาหน่อยเพราะว่า ฮุนเซนก็แก่แล้วแก่ชราแล้ว เพราะว่าอยากให้เขาดีคืนดีแบบให้เขามีแรงแข็งกล้า เพราะต่อไปก็ หวังว่า ประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาหวังว่าก็ จะ มีความสัมพันธ์กันนั่นแหละ ครั้งก่อน ตอนนี้เขาก็มาให้คนไทยช่วยจากที่ประเทศไทยก็มีโรงพยาบาลอะไรนะเขาเรียกว่าที่ยิ่งใหญ่แล้วก็รักษาใคร ก็หาย เพราะว่าผมก็เชื่อนะ โรงพยาบาลไทยโอ้โหประเทศลาวเข้าไปปัวที่ประเทศไทยนี่เยอะเพราะว่าประเทศไทยเขาเก่งโอ้โห ผมก็ชอบนะประเทศไทยเขา ปัวที่ เขาปัวคนเก่งแล้วก็ โรงพยาบาลไทยเขาก็ มีนะมีที่ลาวด้วยนะเพราะว่าเขามาตั้งที่ปากช่อง เป็นโรงพยาบาลของ พระสมเด็จนี่แหละพระสมเด็จแต่เขามาตั้งอยู่ที่ปากช่องแต่ผมจำได้นะ เขาเป็นคนไทยเขา ใจดีนะใจดี ผมก็เชื่อแต่ว่าเสด็จพ่อของไอ้บอยนี่แหละ แต่เขาจะมาวันไหนก็ไม่รู้แต่ว่าอยากให้คนไทยเขาช่วยเพราะว่า <laughs> รู้ตูนเขานะรู้ตูนเขาเขาแก่ชรา แต่ก่อนเขาก็เก่งนักเก่งหนานั่นแหละ เขาไม่แคร์ประเทศไทยเพราะว่าเขามีโรงพยาบาลของประเทศกัมพูชาเอง ยิ่งใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่อลังการนะประเทศกัมพูชา แต่ว่าวันนี้ จัก ฮุนเซนคิดยังไงแล้วล่ะอยากมาประเทศไทย ผมหวังว่าผมว่า ในใจผมว่านะ ประเทศไทยเขาเก่งกว่าประเทศกัมพูชา แต่ฮุนเซนเขามาเนี่ย เขาจะมาประเทศไทยเนี่ย เขาเป็น ฟอกไตแบบ หัวใจจะบายอะไรนี่แหละ ไปดูที่โรงพยาบาลไทยนะ ไปดูที่โรงพยาบาลกัมพูชานะ
ทุกคนคะที่นี่ค่ะ เป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดในปอยเปตค่ะ อยู่ที่ดินใหม่หรือว่าเรียกภาษาเขมรว่าไดทำไมค่ะ
មន្ទីរពេទ្យបង្អែកដីថ្មី។
นี่ค่ะ โรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในปอยเปตนะคะ เป็นโรงพยาบาลของรัฐบาล
โรงพยาบาล กัมพูชาเขาก็หรูหรานี่เนาะเขาก็หรูหรานะ แต่ทำไมฮุนเซนอยากมาประเทศไทย นี่แหละคือปัญหา ของประเทศไทยอยากให้ฮุนเซนมาไหมหรือว่าไม่ให้มา แล้วก็ติดต่อแบบลับๆนี่แหละปัญหา ติดต่อแบบลับๆถ้าคนแบบว่าเป็นฟอกไตนะไม่ต้องติดต่อแบบลับๆต้องโทรมาแจ้งแบบโอ้โหวันนี้ ฮุนเซนป่วยหนักอยากเข้าโรงพยาบาลไทยช่วยผมหน่อยนะครับก็พูดออกมาเลยเนาะติดต่อแบบลับๆแบบโอ้โห ลักลมคมในเนาะ และทุกคนคิดว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ โอ้แต่ก่อนเก่งนักเก่งหนานะกัมพูชา แต่ตอนนี้สุดท้าย มาก้มกราบประเทศไทยมาขอร้องอยากมาประเทศไทยให้คนไทยช่วย และคนไทยเขาจะช่วยยังไงกับฮุนเซน และก็ให้ฮุนเซนมาไหมหรือว่าไม่ให้มา หวังว่าคนไทยทั้งประเทศนี่ 80% ไม่ให้มา 2% ให้มาแต่มาแบบไหนไม่รู้ ติดตามกันว่าฮุนเซนเขาจะมาไทยวันที่ไหน เนาะ